One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะคะ ตอนนี้อยู่ริมโขงเลย นี่จะเห็นได้ว่าตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะคะ มีแต่แก่งหิน เด็กๆนะคะ น้องอุ้มกับน้องเฟิร์สกำลังเดินลงไปชมวิวค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า หนองปลาบึก หนองปลาบึกนะคะ จะเห็นได้ว่ามี บางท่านที่ ตกปลาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะเดินลงไปชมวิวกันด้านล่างนะคะ พี่อ้อนเดินดีๆนะพี่อ้อน พี่อ้อนระวังกลิ้ง
ไม่ได้กลัวกลิ้งกลัวเหล็กมันทะลุ
<laughs> กลัวเหล็กทะลุ
พยายามเหยียบตรงที่มันเป็นคานรองรับเหล็กนะ
พี่เฟิร์ส โบกมือทักทายหน่อย เย้ ลงไปแล้ว เป็นไงคะ สวยงามบรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ
ถ้าน้ำมานี่สวยเลยนะอุ้ม วิ่งหนีไม่ทัน
นี่ค่ะ ลงมาแล้ว อันนี้คือบริเวณ ใต้พื้นแม่น้ำโขงนะคะ ตรงนี้ เป็นแก่งหินนะคะ
น้ำมันนิ่ง ไปขึ้นไปก่อนที่ตั้งเลย
น่าจะมีปลา แล้วก็มีตากล้อง <laughs> อยู่ด้านบน นี่ค่ะ พี่ลูกหมูคุโรบะตะ ตอนนี้กำลังงงในฉายาของตัวเองอยู่ <laughs> นี่ หันมาค่ะ น้องเฟิร์ส
สวัสดีครับ
น้องเฟิร์สของเราและน้องอุ้มนะคะ เป็นไงคะน้องๆเราน่ารักมาพร้อมอุปกรณ์นะคะ ในการถ่ายภาพ เดี๋ยวจะให้ดูวิว นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ เป็นอะไรที่ สวยงามและยิ่งใหญ่มากนะคะ ในส่วนของ แม่น้ำโขง แต่ว่าตอนนี้เหือดแห้งหายไปหมดแล้วค่ะ ฝั่งที่เราเห็นฝั่งตรงข้ามนู้นนะคะ ก็จะเป็นฝั่งของสปป.ลาวนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น ฝั่งของอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ก็จะมีประชาชนนะคะที่สัญจรผ่านไปมาแล้วก็อยู่ประจำแถบนี้เขามา ตกปลานะคะ ให้ดูหินนะคะ อันนี้เป็นหิน ใต้แม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งตอนนี้น้ำมันแห้งไปหมดละ เราจะสังเกตเห็นว่า หินเขาจะเรียบมากเลยนะคะ ตรงนี้ เนื่องจากว่าโดน กระแสของแม่น้ำโขงเนี่ยพัดอยู่ตลอดเวลา ปีนี้น้ำแห้งนะคะ เรา จึงได้เห็น ความสวยงามของแก่งหินเหล่านี้นะคะ นี่ ก็จะมีทรายแม่น้ำโขงบ้างนะคะ เป็นบางจุด